ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม Grand Theft Auto V หรือ GTA 5 อีกครั้งหนึ่งนะครับ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชึนะครับ หลังจากที่ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ เทเวอร์นะครับ ได้ไป ขโมยซอฟต์แวร์ของทหารมานะครับ ผมเพิ่งไปจัดการมาเมื่อกี้นะครับ ไปขโมยตอนที่มันกำลังขนย้ายนะฮะ อยู่แถวแถวถนนนะครับ ก็ไปขโมยมาได้นะฮะ แล้วก็นะครับ ก็คราวนี้ก็จะทำการภารกิจปล้นธนาคารแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยครับผมนะ เราต้องเดินทางไปที่ตัว H นะครับ ไปที่ตัว H ต่อไปเลยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมเปลี่ยนตัวมันจะเร็วกว่านี้ไหมเดี๋ยวอุ้ยโรงงานไฟฟ้า เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวดู มันน่าจะเร็วกว่านี้ไหมหรือว่ายังไง ไมเคิลนะอยู่ไหนไกลกว่าเดิมอีก <laughs> ไกลกว่าเดิม เจ้า ไม่จริงนะ ไมเคิลมานั่งเล่นอะไรแถวนี้เนี่ย ไกลหรือใกล้วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขึ้น map หน่อย ไกลหรือใกล้ อ่ะใกล้นี่หว่าใช้ตัวไมเคิลนี่แหละ เทเวอร์ปล่อยไว้นู่นนะครับ <laughs> เอาตัวที่ใกล้ที่สุดนะฮะ ไปไมเคิลขึ้นรถเลยไป ปิดเพลงครับผมกลัวลิขสิทธิ์กินนะครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ได้ไปแดกหมดเลยนะฮะจังหวะนี้ ไปเลยครับ <laughs> ถึงเวลาปล้นธนาคารแล้ว <laughs> นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ นี่ครับ โอเคลองไปที่ตัว H นะครับไปเดินหน้าไปเลย โอเค ดีฟ นี่โอ้โหไม้นี่สงสัยจะแข็งกว่าเพื่อนเลยนะช่างมันเถอะเราต้องไปดำเนินภารกิจนะครับนะผมก็บอกแล้วภารกิจไหนที่ผมชอบภารกิจไหนที่ผมถูกใจผมจะเอามาให้ดูนะครับ ต้องขึ้นไปตรงนี้ นี่ครับ มาตรงนี้ โอเค รอเวลา นะครับ
It's not inappropriate.
พวกนี้วางแผนไว้หมดแล้วแหละนะฮะ
It's another one of your fucking disasters. That's what it is. First you take a hostage against my advice, and then you start some
เถียง กันอีกแล้วนะ ครับ
crazy high school romance with her. Are you nuts? She's a 60-year-old housewife.
ทะเลาะกันอีกแล้ว
She's 57.
พวกนี้
And she thinks that I'm mature.
Yeah, well, let me tell you something.
ฟังมันคุยไปนะครับ
30 years of marriage to the world's angriest mob boss would make anyone insane.
มีซับ ไตเติลอยู่ด้านล่างนะฮะ
You're not making my situation any easier.
Oh, there's a surprise. I knew it would become about you.
I miss my family.
Oh, you're full of shit. All you ever did was ignore them, and now that they're gone, you miss them. Fucking incredible.
นะครับ
I'll tell you what's incredible, fucking incredible.
Hey!
จะคุยกันเสียตอนไหนเนี่ย
What?
Enough! You got me out here. You roped me into your crazy world of bullshit. If it was lies, new age shit, and arguments about how good life used to be, I could have stayed my ass in Los Santos.
Hello, Franklin.
What's up?
สวัสดีแฟรงกิน
Here's the shot. We're going to Paleto Bay. We're going to do this thing. Any questions? Comments?
มีใครคอมเมนต์
Yeah.
ความคิดเห็นไหม
I miss Brad.
มี
If that crazy motherfucker was with us now, he would have loved this. Instead, he's got to enjoy himself molesting white-collar criminals in a federal penitentiary.
แล้วนะ ครับ
Thanks for sharing.
ผมเข้าใจแบบ
Anybody else?
นิดนึง
What about me?
You'll be waiting for them by the river, handling the getaway.
All right.
โอเค
These three go in, they grab the tape. They rendezvous with you, you get out of there.
เริ่มไป กันได้เลยนะครับ
Does that work for everyone?
เอาจะได้ตัวอะไรไมเคิล เทเวอร์แฟรงกินอะในตัวอะไรเอ่ยเราจะได้ควบคุมตัวไหนนะครับผมว่าเป็นไมเคิลอะผมเดาเอานะ
Let's get this done.
ว่าแล้วนะครับไป
Paleto Bay.
ขึ้นรถนั่นไงไป let's go นี่ไงครับรถทหารที่เราไปปล้นมาเอ้ยที่ผมไปปล้นมานะครับ ไปปล้นมาไปปล้นฮาร์
You ever hit a bank before, Franklin?
ดแวร์ ซอฟต์แวร์อะไรมันมานี่แหละนะ ครับ
Yeah, I was the driver on the job my boy Lamar pulled.
ไป
Guess it's
เดี๋ยวไกลพอสมควร <laughs> โอ้ยเห็นเส้นทางแล้วผมท้อครับ
the same kind of shit you're doing now, right?
โอเค ครับผมเดี๋ยวผมตัดมานะฮะตอนไปถึงนะครับ
Nice, bro. What was
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งนะฮะผมกำลังจะเดินหน้าไปปล้นธนาคารนะครับตอนนี้ก็มีปืนใหม่ให้ด้วยนะฮะนี่ครับปืนใหม่เต็มเลยนะฮะตรงนี้ครับอันนี้อะไรเอ่ยอ๋อแก้วแตกนี่อู้นี่ไง RPG ติดตามหรือเปล่านี่นะครับโอ้โหมีแต่ปืนเท่ๆทั้งนั้นมีดก็มีอันใหม่นะฮะปืนก็มีปืนสั้นอะไรแบบนี้อู้มีแต่ปืนเท่ๆทั้งนั้นเลยว่ะเอาปืนไหนดีครับคุณผู้ชมปืนไหนดีฮะผมเอาปืนนี้ก็แล้วกันดูเหมือนจะสวยนะครับซื้อลูกกระสุนไว้เลยนะก่อนไปปล้นต้องจัดหนักจัดเต็มอันนี้เพิ่มอะไรอ๋อเพิ่มแม็กให้เยอะๆขึ้นติดไฟติดลำกล้องติดที่เก็บเสียงอันนี้คืออะไรไม่รู้ใส่ไปเถอะสีเหลืองไหมครับสวยเอาที่แพงที่สุดมันเป็นเงานะใช่ไหมเอ้าไม่ใช่เงาเหรอไม้มันไม่สวยสีนี้ต้องเป็นสีไหนดีครับสีเขียวไหมสีพวกนี้มันจี๊ดจ๊าดไปว่ะผมว่า สีเขียวเถอะนะ นะครับ โอเคซื้อลูกกระสุนเพิ่มอีกสัก1 2 3ที่เก็บเสียงนี้ไม่ต้องใช้หรอก แต่ก็ใช้ก็ดีนะ เดี๋ยวผมไปซื้อที่เก็บเสียงใส่ปืนสั้นด้วยก็แล้วกันนะครับ ที่เก็บเสียงโอเค โอเค เดี๋ยวซื้อลูกกระสุนแป๊บ โอเคพวกนี้ติดที่เก็บเสียงหมดเลยดีกว่า อันนี้คืออะไรอ๋อเพิ่มแม็กให้ยาวขึ้นได้ ฮะเดี๋ยวอู้สวยว่ะ ลูกกระสุนมีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอซื้อปืนสักแป๊บหนึ่ง เพิ่มให้หมดเลยอุปกรณ์แต่งเสริมนี่นะครับ ปืนมันเงาเฉยๆนะฮะอันนี้ต่างจากอันนี้ตรงที่ เห็นไหมปืนมันจะเงาขึ้นนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ไอ้นี่ยังไม่ปลดล็อกนะครับปืนสลบยิงไฟฟ้านะครับปืนไฟฟ้า โอเคพร้อม อะไรเนี่ย ปึ๊บน่าจะเป็น auto save นะครับ yes โอเค ขึ้นรถ ไปกันเถอะ
You! Generic goon!
ปิดประตูหน่อย
What was your first bank score?
นะครับโอเคเดินทางต่อครับ
Okay, we're doing this?
ผม หนทางยังอีกยาวไกลยังไม่ได้ออกจากเมืองเลยนะฮะ เอาแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วครับคุณผู้ชม มาใช้โหมด first person นะครับผมชอบโหมดนี้ดี มาเลย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอเคใกล้ถึงแล้วนิดเดียวครับ
All right, Frank, we're gonna drop you up here, okay?
ไป
When you hear it kick off, get ready, because we're gonna want to go ASAP.
โอเค เดี๋ยวจะไปทางไหน เนี่ย
I'm on getaway, man.
นี่ชนออก ไปเลย
I'll do it.
อุ้ยโอเค โอเคไป ตรงนี้ จอด
All right, you know where you gotta be?
โอเคลงไปแล้ว
I got it down.
I'll bring a dye pack just for you!
โอเคไปใกล้ๆนี้ ไปปล้นกันเลยครับ <laughs> Let's do it อ่ะไปทำมันแล้วกันเถอะ
We ready for this?
นี่ครับธนาคารตรง นี้
I could use a restroom break.
And risk getting ID'd.
นี่ครับธนาคาร
You're an idiot.
I gotta go!
นี่ครับ
It's number 2.
Yeah, well, pinch it off.
I'll go in the bank.
ไปฝากตังกัน หน่อย
I got a baggie.
ไปฝากตังกัน
All right, we all good?
หน่อยเอ้าทำไม ลงรถไม่ได้
Let's hit 'em.
Get inside the bank เข้าไปข้างในธนาคารนะครับ ปืนที่ผมซื้อมาใหม่อะไร เดี๋ยวอ๋อนี่ไง หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเอาอยากได้ปืนใหม่ทำไงวะ ทำไงวะ นี่มันทำไม่ได้มันผมเลื่อนอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวนะ ปืนอยากได้ปืนใหม่โอ้โห อุตส่าห์ไปอัปเกรดมาเดี๋ยว มันเลื่อนหาปืนใหม่ยังไงครับ คุณผู้ชมครับใครรู้ช่วยบอกที ใครรู้ช่วยบอกที <laughs> ปืนใหม่เอามันเลื่อนไปเอาปืนอีกปืนนึงไม่ได้ครับที่จริงมันคุณผู้ชมเห็นลูกศรไหมนั่นแหละมันต้องเลื่อนลูกศรแต่ผมไม่รู้กดตัวไหน ยังไงวะ ท่านก็ช่างเถอะไปลุยเลย นะครับ
Let's do it.
โอเคโหมด first person
This is Stinko! Get on the ground!
Today's going one of two ways.
ไปยกมือขึ้นพวก
Everyone on the floor, now!
ยกมือขึ้น หมอบลงไปซะ
And you!
เฮ้ยอย่าไปไหนอย่าไปไหนไม่ได้ไม่ได้
Hands in the air!
อย่าไม่ได้ ไม่ได้โอเค
Keep an eye on our trusted employee!
แล้วใครมันกดกิ่งฮะ
Okay, you got the crowd.
Stay down!
ใครมันกดกิ่งฮะ
Cops will be here soon, so keep an eye out.
โอเค
The lock is down. Get the door open, Em.
Just try it!
ไปหมอบไปนี่ก็กำลังปลดล็อก หีบเลย <laughs> โอ้ตำรวจมา โอ้ได้เงินอู้
If I ever meet this long guy,
คุณผู้ชมครับดูเงินสีเขียวมันเพิ่มขึ้น
if I get to him first.
ด้านขวาล่างนะครับดู2 ล้านแล้ว 2 ล้าน
Stay back! We got hostages!
3 ล้านแล้วครับ3 ล้านแล้วโอ้โหเงินเยอะเว้ย
Tell the sheriff 211 is confirmed.
4 ล้านแล้วโอ้โห
We're gonna need everything we got down here.
นะครับมันเรียกกำลังเสริมชิปหายแล้ว หมอบรอโอเคเดี๋ยวปืนผมเล่นตัวเทเวอร์อยู่ใช่ไหม เทเวอร์ปืนนี้แหละเว้ย ยิงเปิดก่อนได้เปรียบเอ้ากระจกกันกระสุนอีก เวียนเฮ้ย เดี๋ยวกระจกกันกระสุนผมต้องไปไหนตามจุดสีเหลืองไปเลย อ๋อเข้าใจ มา
Sheriff's here. We never could have beaten that response.
ไปไหนอ๋อโอ้อยู่นี่ ได้เงินมา8 ล้านครับโอ้8 ล้านเหรียญโอ้โห เยอะจัง
I don't care if they surrender.
พวกนี้ เตรียมพร้อม
I'm killing me some bad guys.
ลูกซองโคตรเท่ นะครับ
Time to face the music.
นี่ออกมาใส่ชุดเกราะ minigun เย็ดเค เป็ดเป้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วตำรวจพูด ชิบหายเหรอฮะชิบหายเหรอฮะ ลงตำรวจตำรวจไม่ดีเหรอฮะ ตำรวจนะฮะอุ้ย ถ้ามันยิ่งยิงเราเงินเรายิ่งจะลดนะครับ
More heat.
แบบใช้เงินคุ้มกันตัวเองอะไรแบบนี้
We're blasting in here.
ระเบิดเออ รู้จักเปล่า minigun ฮะ minigun รู้จักเปล่าทำไมมันอันใหญ่ขนาดนี้
Down the bird.
ชื่ออุตส่าห์ว่ามินิไหนฮอเฮลิคอปเตอร์ ได้จัดให้นี่ไม่เหลือ บอกเบอร์ว่าไม่เหลือโอ้ยอย่าไปไกลๆไปไกลๆอย่ามาทางนี้ กูเดินช้าเว้ยถือ minigun ที่บ้า เอาละฮะตำรวจฮะ ตอนผมกำลังเล่นภารกิจตอนไปรวบรวมของที่จะปล้นนะครับ ผมได้ยินว่าเป็นพวกตำรวจพวกนี้เป็นพวก Dirty
You hear that guy?
Dirty Police ด้วยนะครับ ตำรวจที่สกปรกอะไรแบบนี้รับเงินใต้โต๊ะนะครับ
We stay cool.
นะผมได้ยินคำว่า Dirty Police อะไรประมาณนั้นนี่แหละนะ
This is it.
ก็คือพวกตำรวจพวกนี้ไม่ใช่คนดีนะครับ อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวอย่าทำร้ายประชาชนทำร้ายแต่ตำรวจ <laughs> เรามีกระจิตกระใจ มีกระจิตกระใจอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเดินช้า เปลี่ยนปืนได้เปล่า เออ วิ่ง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  วิ่งวิ่งโอ้เงินเหลือ7 ล้านเลย
We need another escape route.
มันยิงเราเลือดเราไม่ลด ลดไหมวะเลือดนะครับ แต่ว่าเงินเราจะลดถ้ามันยิงเรา
Well, we have ruined someone's lovely home.
นี่ ปืนสวยมากเว้ย เดี๋ยวนะ เปลี่ยนตัวได้ไหมอุ้ยเปลี่ยนได้ก็ไม่บอก ไมโคร
Your crib's missing
เดี๋ยว ปืน ขอปืนนี้เถอะ อาก้า
is a pool with a burning helicopter in it.
อาก้านะฮะ เดี๋ยว เปลี่ยนปืนเดิมนั่นแหละ เอาดิ ปืนหนักนะเว้ย เดี๋ยว
We need more guys down here.
ผมบู๊เกินไป ไหม เดี๋ยวเทเวอร์ ขอ minigun หนึ่งกระบอก
The troops are here!
เดี๋ยวเราขอ minigun หนึ่งกระบอก อะไรฮะ อะไรฮะเจ้าพวกนี้ รถกันกระสุนเหรอ ของหน่วยสวาน เดี๋ยวมันบอกให้ โอ๊ย อะไร ระเบิดใส่ใคร ไมเคิลได ไม่จริง <laughs> เริ่มใหม่หมด โอเค อ๋อ ตัดมาตรงนี้ได้ มา เดี๋ยวผมเป่าไอ้พวกนี้ก่อน รถตำรวจแล้วฮะ
We got a window, let's move!
เจ๊งหมดนะ มานี่เจ๊งหมดนะ
Incoming!
รถนี้กันกระสุนก็เอาไม่อยู่นะ minigun นะพังหมดนะ บอกไว้ก่อน รถเป็นเศษเหล็กนะครับเศษเหล็กนะฮะ อะไรฮะไอ้พวกนี้ออกไป <laughs> เรียบร้อย อยากรู้จักเปล่า minigunฮะ นี่
It's too heavy! You want to play dead? We won't be playing!
too heavy หนักเกินไป
Hey,
ไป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 
through here! Right along!
มานี่มานี่ สาดไว้ก่อน minigun โอ้อย่างเทพ โอเคโอเคฮอเหรอฮออยู่ไหนวะ เดี๋ยวมันยิงกันตรงนี้ ทหารเหรอเนี่ย หรือว่าอะไร ทหารจริงด้วย
Conscientious objector, you dick!
โอเค ผมไม่กล้ายิงให้มันระเบิดอ่ะยิงเถอะ ผมกลัวโดนไอ้พวกนี้อีก
Where our defense spending goes.
ไหนวะ ยิงใครวะ ข้างหน้านี่ ข้างหน้าเห็นเปล่า
Uncle Sam involved!
<laughs> รัว minigun อย่า minigun เหรอฮะรัวหมดเลย จังหวะนี้
M, T, they're flying a tank in our direction.
อะไร
Oh, shit!
นั่น มัน
And we really gotta go!
รถถัง
You're good to go.
รถถังเลยนะฮะ
Link up with M.
รถถังนะฮะ
I'll push this way and get them away from you. If you draw fire, we get together so they can't get out.
ไอ้บ้ารถถังเลยเว้ย มันบอกให้เปลี่ยนตัวเป็นฟรังกินนะครับ เปลี่ยนตามมันเลย โอเเค
It was worth paying for someone who could think on their feet.
โอ้รถถังมาเลยครับคุณผู้ชม บ้าเอ้ย ไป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 
Hey, here we go.
ไปขึ้นลงโอเค
Dead yet? I'm on my way.
ไปได้ ผมขอใช้โหมดไอ้นี่ก็แล้วกันนะครับ มันดูยาก ชนให้พัง ชนให้พังเลย ฮะ
Look out for fools like me.
อุ้ยมันยิง มันยิงครับ มันยิงไอ้บ้า
So I guess we shooting our way out of here.
เดี๋ยว ยิงเหรอฮะ ยิงเหรอ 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 เดี๋ยวออกไม่ได้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง โอ้ยพวกทหารนี่ เฮ้ย เอารถคันเดียวอยู่เปล่า เอา
Hey, you blocking the wrong
อยู่เปล่าฮะ เอาอยู่เปล่าฮะ เอาอยู่เปล่า
man. Hey, what
เดี๋ยวผมลงไปกดใช้ Special Ability
have I done?
ชนเลย ชน เฮ้ย ไม่รถพัง ไม่จริง โอ้ ชิบหาย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเป็นคนอื่นได้ไหม ชิบหายแหละ ผมเล่นไม่เก่งด้วยไอ้ขับรถนี้
Who else would be fucking this up?
ไปรถคงไม่พังหรอกนะ เมื่อกี้เห็นควันออก ผมนึกว่าจะแพ้แล้ว
You hear that gunfire?
ไป
That's how I'm doing. Listen to the shoot. Pinpoint they tough. Hey, man, these guys are every fucking where.
ไป อู้รถถัง โอ้ไม่ อย่าเพิ่งหันปืนใหญ่มา ชิบ หายแล้ว
Over here too, man.
ชิบหายแล้ว อย่ายิง อย่ายิง ไอ้บ้า ไอ้บ้า อย่ายิง โอ้ ชิบหาย
Fuck off already.
โอ้ ปืนใหญ่ รูปืนใหญ่ ไอ้บ้า อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง ใจเย็น โอ้โห ปืนใหญ่หันมาทางนี้เลย ใจเย็น โอเค ไอ้บ้า ไม่ทำอะไรวะ โอ้ รถถังมาทำไงเนี่ย ไอ้บ้า ไอ้บ้า อย่าเพิ่งยิง เออ ใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งยิง อย่า โอ้โห เฉียด อย่า โอ้ย มันมาอีกแล้ว ไม่ อย่ายิง ไม่
Hey, quite a disturbance you caused.
ไม่ควายเอ็ดตอนนี้ ได้ยินว่าควายเอ็ดนะเมื่อกี้ เฮ้ย ใจเย็น อุ้ย อุ้ย มันมา ทั้งซ้ายทั้งขวา
That's one way of putting it.
ทั้งหน้าทั้งหลัง
Hey,
ไอ้บ้า ใจเย็นโอ้
that tank don't look too friendly.
รถถังเลยนะเว้ย โดนลูกเดียวนี่ตายเลยนะครับ โอเค ลงมา
Go inside, regroup.
ช่างมันเถอะนะ ผมไม่เล่นระเบิดแล้ว จริงๆ ผมจะไม่แตะระเบิด ผมจะไม่แตะระเบิดอีก ผมจะไม่แตะระเบิดอีก
Use me as cover, Frank.
โอ้ย บ้าเอ้ย
You don't want to get out front.
ตายเพราะระเบิดของตัวเอง แท้ๆ
I should have worn a suit, man.
โอเคยิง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 
Stay behind me, kid. I got the armor.
โคตรภูมิใจเลย มาอู้อย่าเพิ่งยิง
So I guess we shooting our way out of here.
อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน มันอยู่นี่นี่เอง ไปไหนฮะ ไปไหนคุณทหาร เดี๋ยว ยิงอะไร ยิงอะไรฮะ
Chicken factory.
นี่ใครมาใคร
You're in the way!
มาสองตายสองมาสามตายสามเลย
All right, that was a good hire.
ยิงตุ่มตุ่มตุ่ม ขึ้นมาเร่งยิงนัดเดียวอย่าง Special Ability ความสามารถพิเศษ ไปครับ
Yeah,
ให้เทเวอร์นำดีไหม นี่ทางไอ้นี่อีกแล้วอะไป
surround yourself with wasters and meth heads,
รัวหมด รัวให้หมด
you got a chance of getting stuff done.
ลูกกระสุนมีเท่า ไหร่เอาออกให้หมดงัดออกมา
Kid, you still alive?
งัดออก มาไม่มีคนก็ยังจะ ยิง
I'll be cool when we out of here.
เอาดีไม่มีคนผมยิงมั่วเลย
Showing up!
โอ้ชิบให้ขอ ที่ cover
Paycheck's no good when you're dead.
ยิงยิง
How many dudes they got in this private arm?
ผมนี่บุกแหลกบุกแหลกแหกค่าย
We punch through, we get clear.
เดี๋ยว นะเมื่อกี้มันถือระเบิดหรือเปล่าไอ้นี่จะระเบิดไหมวะเดี๋ยว
Could be our only way out of here.
น่าจะโอเคแล้วนะอย่าระเบิด
You holding on, Ab?
เออ อู้ใครยิง
I look after myself, man. Go.
จัดมา จัดมาจัดไปอย่าให้ เสีย
I don't know where we'd be without you, bro.
ใช้ Special Ability เข้ามาชาร์จลูกปืน ยิง ลั่นไกได้ อย่างมีสไตล์ โอเค ยังไม่ตายลั่นไกอีกนัดโอเคอ่ะ เอาแย่งที่กำบังกูอีกโอ้
T just
เล็งอย่าง sniper elite รู้จักเปล่า sniper elite ฮะหรือรู้จักแต่ sniper อิหร่านฮะ ผมนี่แหละ sniper อิหร่าน อิหร่านนะฮะอิหร่านนะเว้ย รู้จักไหมอิหร่านฮะ <laughs> คิดได้ไงวะ
team of them outside.
เดี๋ยว รู้จักเปล่า sniper อิหร่านฮะรู้จักเปล่าฮะ รู้จักเปล่า sniper อิหร่านรู้จักเปล่า
We might be okay if we make it to the train platform.
โอเค เราจะหนีโดย ใช้ไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรวะ
The train! It's our only shot.
ใช้ รถไฟ รู้จักเปล่าฮะ sniper อิหร่านรู้จักเปล่า
Here we go.
ไป
Right here. Get on.
ไปขึ้นไปหนีโดยใช้รถไฟนะครับ
Fucking it.
โอเค แล้วยังไงต่อ ผมนี่วางเมาส์กับคีย์บอร์ดเลยนะครับ <laughs> เอารถไฟจอดปล้นรถไฟ
Yo, easy, easy. I'm a friendly.
อ๋อ
Agent Sanchez.
มันไม่ได้ปล้น ไอ้นี่มาหยุดให้
Our very own corrupt G-man in training.
You gotta be careful, buddy, all right?
มันคือ
Because they are looking around these trains for illegals.
FBI หรือเปล่าวะ
And if you're mistaken,
ที่มันเป็น FBI ไม่ดีนะ
you'll be shot, amigo. Very amusing.
Yeah, if you expecting them to bring you up,
FIB เออ ใช่ใช่ ใช่ FIB มันไม่กล้าเขียนว่า
don't be disappointed, homie.
FBI นะครับเกมคนผลิตผู้ผลิตเกมไม่กล้า
Right back at you.
เขียนว่า FBI เดี๋ยวมันมี
Got the money?
Everything we got.
เรื่องกันนะครับ
Okay, here's your cut.
Considering present scrutiny on public worker remuneration,
นี่คือส่วนแบ่งอะไร ประมาณนั้น ฮะเดี๋ยว อุตส่าห์ไปปล้นมา ให้ส่วนแบ่งเท่านี้เหรอ
this is a big win.
เดี๋ยว
Oh yeah, a huge fucking win. Woo!
อะไรนะ
Monstrous.
เดี๋ยว ให้ส่วนแบ่งแค่ก้อนเดียวเนี่ยนะ
I'm out. Agent Haynes will get in touch with you once Operation Save the World's a go.
เดี๋ยว มันเริ่มจะไม่ใช่แล้ว
Get your crew together, okay?
เดี๋ยว <laughs> อุตส่าห์ไปปล้นแทบตายคุณได้ส่วนแบ่งแค่เงินแค่มัดเดียว ยิงให้ ระเบิดเลยดีไหมรถคันนั้นฮะ
We should probably split up. They're gonna be looking for a three.
ไอ้พวก FIB
Oh, Lord, we spill for the security of this country.
นี่ไอ้พวกบ้า
Come on, Franklin.
นะครับโอเค
Man, I'll holler at you, homie.
ถือว่า ภารกิจ สำเร็จ
Seatbelt. Serious.
โอเค Mission Pass หรือเปล่าทำไมไม่ขึ้น ขึ้นแล้วครับ ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จด้วยเยี่ยมเยี่ยมมาก Continue โอ เค นี่ปืนเก็บเสียง เดี๋ยวผมขอเรียนรู้ไอ้นี่ก่อน ว่ามันทำยังไงมันถึงเปลี่ยนได้ นี่มันเปลี่ยนไม่ได้ครับ กดตัวอะไรว่าเปลี่ยนปืน ตัวอะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนะ มันไม่ได้ช่างมันเถอะ ผมก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปดำเนินภารกิจต่อไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมขอไปดำเนินเนื้อเรื่อง แบบ ให้ตัวเอง <laughs> แบบจะพูดยังไงแบบก็นะครับผมก็จะไปดำเนินภารกิจของผมต่อไปนะฮะภารกิจไหนถูกใจภารกิจไหนที่ผมชอบนะครับผมก็จะเอามาลงให้ดูนะฮะโอเคครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดอยากรู้เนื้อเรื่องจริงๆนะครับก็แนะนำนะฮะไปดูของลุงพี่นะครับเขาดำเนินเนื้อเรื่องนะฮะผมไม่ดำเนินเนื้อเรื่องนะครับมันนานนะฮะโอเคครับผมนะครับก็มาโชว์ความมันของเกมนี้ให้ดูเฉยๆนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็คงมีเท่านี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ